มาค่ะมาค่ะมื้อนี้แม่ฝนจะพาเฮ็ดหมกเห็ดเข็มทองแบบบ่ต้องใส่ใบตองเลยจ้า เพราะว่าเราอยู่ในเมืองมันหายากเนาะ เริ่มจากเอาหัวหอมแดง กระเทียม หัวขิงไข่ซอย แล้วก็พริกสด ตำให้มันมุ่นๆแล้วก็พักไว้ซะก่อน อัตราส่วนเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเด้อ แล้วก็เอาเห็ดเข็มทองประมาณสามร้อยกรัม มาล้างให้สะอาด หั่นเอาแต่ส่วนที่มันอ่อนๆ ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูด ตามด้วยไข่ไก่ประมาณสองฟอง แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชา ผงนัวประมาณหนึ่งช้อนชา ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำปลาแดก แม่ฝนใส่ประมาณหนึ่งทัพพีจ้ะ ตามด้วยพริกแกงที่เราตำไว้บางยา แล้วก็โคเล่โคเล่ทุกอย่างให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันจะเริ่มออกมา พอน้ำเริ่มออกมา ลักษณะของเห็ดหอมมันก็จะเริ่มอ่อนๆแบบนี้จ้ะ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าใส่ได้แล้ว ต่อไปก็มาเตรียมซึ่งนึ่ง ใส่ถ้วยน้อยประมาณจัก สามสี่ ใบ เด็ดผักอีตูมาห้องก้นเอาไว้ทุกใบเลย จะได้เพิ่มความหอม แล้วเราก็เอาเห็ดเข็มทองที่เราโคเล่ไว้บางยานี่ ใส่ลงไป พยายามใส่ให้มันเท่าๆกัน น้ำที่เหลืออยู่ในกะละมังที่เราโคเล่ไว้ อย่าถิ่มเด้อจ้า ใส่ลงไปนำ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ห่อหมกของเราเนี่ยเนื้อแข็งดีแท้ๆเลย นึ่งไปด้วยไฟกลางประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็สุกแล้ว แม่ฝนก็ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีพอดีเป๊ะเลยจ้า แล้วเราก็มานึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวนี่เราแช่อย่างน้อยๆประมาณจัก สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็นึ่งโดนๆ ข้าวเหนียวก็จะเหนียวนุ่ม กินกับห่อหมกเนื้อแข็งๆ กลิ่นหอมๆ มันดีมากๆเลยจ้า เมนูนี้เหมาะสำหรับคนลดความอ้วน แต่ว่าอย่ากินข้าวคำใหญ่เด้อ เดี๋ยวมันสิอ้วนเติมเข้าไปอีก แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย